วันนี้เราจะมาอัปเดตความคืบหน้าของสวนผสม 555 คืบหน้าแค่ไหนอย่างไรติดตามได้ในคลิปนี้ครับ
สวัสดีครับคุณผู้ชม YouTube ที่เคารพทุกๆท่านนะครับ วันนี้ผมหลุยพาลุยก็มาพบกับ พี่น้องอีกครั้งหนึ่งนะครับวันนี้จะมาพามาเยี่ยมชมสวน 555 ของผมนะครับว่าคืบหน้าไปถึงไหนอย่างไรแล้ว แล้วก็ต้นไม้ที่เราปลูกนี่เป็นยังไงกันบ้างนะครับ ว่ามันเจริญเติบโตไปแค่ไหนนะครับ แล้วก็ในช่วงท้ายๆก็จะมาอัพสถานการณ์ดินฟ้าอากาศนะครับเพื่อที่ว่าเราจะได้เตรียมพร้อมไว้ทันนะครับเพราะว่าปีหน้านี่ก็ ค่อนข้างจะถ้าคิดไม่ผิดนี่ปีหน้านี่แล้งแน่ๆครับถ้ายังไงก็ ไปดูสวนผมมันก่อนเลยครับ ครับต้นแรกที่จะพามาชมกันนะครับ ก็เป็นมะม่วงแก้วขมิ้นนะครับก็คือไม้หลักที่ลงไว้ในสวนผสม55นี้นะครับเป็น ชนิดแรกๆนะครับ นี่ใบเพิ่งจะ เขาเรียกว่าใบอะไรใบเพสลาดนะครับ คือใบเพิ่งจะแก่จริงๆแล้วมันแตกใบอ่อนหลายรอบมากแล้วนะครับแต่ก็ ปรากฏว่ามันมีตัวอะไรบางอย่าง นะครับมันมาตัดใบมะม่วงผมทิ้งหมดเลย เพิ่งได้ ใบชุดใหม่มาเนี่ยครับที่สมบูรณ์ก็รอบนี้ครับ สงสัยว่าแมลงมันคงจะหมดรุ่นมันนะครับมันก็เลยไม่มากินอีกนะครับ จริงๆจะเรียกว่ากินก็ไม่ถูกนะครับเพราะว่า มันกัดใบผมทิ้งเฉยๆนะครับมันไม่ได้กินนะครับมันตัดใบทิ้งนะครับ อีกไม้ผลอีกชนิดที่จะพามาดูก็ เป็น เงาะครับ เงาะถ้า สังเกตดีๆก็ จะเห็นว่ามันเริ่มจะแตกใบใหม่แล้วเนาะ เริ่มจะแตกใบใหม่ละโอเค ที่เห็นข้างๆนี่ก็เป็นมวลเขียวนะครับ ชอบมาดูดน้ำเลี้ยงต้นไม้นะครับไม่แน่ใจว่า ท่านผู้ชมจะเห็นกันหรือเปล่านะครับแต่ว่า เงาะผมนี่เริ่มจะแตกใบใหม่ชุดใหม่แล้วนะครับ ต่อมาที่ จะพามาชมนะครับก็คือต้น มังคุดนะครับ มังคุด ได้ใบใหม่หลายรอบแล้วนะครับ มันก็ค่อยๆโตตามภาษาตามเรื่องตามราวมันไปนะครับ ขอบอกตรงนี้เลยนะครับว่าผมยังไม่เคยใส่ปุ๋ยสักรอบเลยนะครับ เพราะว่าผมกลัวว่าถ้ามันยังไม่ติดดีถ้าเราใส่ปุ๋ยนี่มันจะตายนะครับเพราะว่าผมเองก็เป็นมือใหม่นะครับ ก็เลยไม่กล้าใส่ปุ๋ย แต่ตอนนี้คิดว่ามันติดดีแล้วนะครับก็น่าจะใช้ได้อยู่ ด้านล่างๆที่เห็นเป็นขุยๆนะครับอันนั้นเป็นขี้ไส้เดือนนะครับปุ๋ยขี้ไส้เดือนผมทำเองครับ เดี๋ยวว่างๆเดี๋ยวทำคลิปทำให้ดูว่าปุ๋ยขี้ไส้เดือนทำง่ายมากครับประโยชน์ก็เยอะนะครับ ต้นต่อมาก็ เป็นต้นสะเดานะครับใบเหลืองนะครับ น่าจะขาดน้ำนะครับต้นนี้น้ำน่าจะไม่ถึง เดี๋ยวคงต้องวางแผนกัน ต่อไปนะครับว่าจะบริหารจัดการไงให้น้ำมันทั่วถึงนะครับ อาจจะต้องวางท่อน้ำหยดหรือว่าอาจจะต้องใช้เป็นกระป๋องน้ำหยดมาช่วยนะครับมันจะได้ไม่เหลืองอย่างเงี้ยนะครับ อย่างนี้นี่ถ้าทิ้งไว้เรื่อยๆนี่ตายนะครับ ต่อมาก็พยุงนะครับต้นนี้เป็น พยุงไทยนะครับอายุประมาณ น่าจะประมาณปีกว่านะครับถ้าจำไม่ผิดผมปลูก ประมาณเดือนพฤษภาของปี 2562 นะครับ ก็ไม่รู้ตัวอะไรครับมา เล่นยอดต้นพยุงผมซะเหี้ยนเลยนะครับ ต้นนี้ได้พันธุ์มาจากศูนย์เพาะพันธุ์กล้าไม้จังหวัดตากนะครับตรงห้วยแม่แป้นนะครับ ต้องขอขอบคุณศูนย์เพาะพันธุ์กล้าไม้มาด้วยนะที่นี้นะครับ ให้ต้นไม้มาปลูกนะครับก็การเจริญเติบโตก็ค่อนข้างจะโอเคนะครับ สะเดาต้นนี้ น่าจะเป็น กิ่งตอนนะครับอันนี้ฝากน้องชายซื้อมานะครับตอนนี้มันก็ออกดอกนะครับแตกดอกนะครับ ต่างจากต้นใหญ่ที่ผมปลูกไว้หลายปีแล้วนะครับยังไม่เห็นดอกเห็นยอดอะไรสักอย่างนะครับมีแต่ต้นกับใบนะครับ แต่ต้นนี้นี่ออกดอกแล้วนะครับ เก็บไปกินได้เลยนะครับเนี่ย บรรยากาศในสวนก็จะประมาณนี้นะครับอันนี้ก็มะม่วงนะครับต้นนี้ถ้าจำไม่ผิดเป็นเขียวเสวยนะครับเอามาลงทีหลัง มาลงประมาณเดือนกรกฎานะครับ นี่ก็ มะละกอแขกดำนะครับ ลงไม่แน่ใจว่าน่าจะลงประมาณปี61เนาะ ลงเสร็จแล้วก็ปล่อยทิ้งครับจริงๆโซนนี้ทั้งโซนนะครับเป็น มะละกอแขกดำเลยนะครับ 20-30 ต้นนะครับแต่ตอนนี้เหลือรอดอยู่แค่3ต้นนะครับที่ผ่านภัยแล้งในปีที่แล้วมานะครับ ภัยแล้งปีที่แล้วว่ารุนแรงนะครับปีหน้านะครับปี64ที่จะถึงเนี่ยครับพี่น้องเอ้ย เตรียมตัวเตรียมใจกันไว้ได้เลยนะครับแล้งแน่ ใครปลูกต้นไม้ไว้ถ้าอยากให้ ต้นไม้ของท่านรอดก็ต้องวางระบบน้ำหรือว่า วางระบบ รักษาต้นไม้กันนะครับให้มันไม่แห้งตายนะเป็นมะยงชิดนะครับ การเจริญเติบโตก็ ไม่ค่อยเท่าไหร่ครับไม่ค่อยต่างจากประมาณกรกฎาเพราะว่าปลูกทีหลังนะครับ ก็ไม่ค่อยโตเท่าไหร่นะครับอาจจะเป็นเพราะว่าผมไม่ได้ใส่ปุ๋ยเคมีเลยนะครับ ไม่ใช่เฉพาะปุ๋ยเคมีนะครับปุ๋ยอินทรีย์ก็ไม่ได้ใส่ครับก็ปลูกก็ไม่ได้ใส่อะไรเลยนะครับ ก็ยังไม่โตแต่ไม่เป็นไรเดี๋ยวต้องค่อยๆทยอยเอาหาปุ๋ยหาอะไรมาใส่ครับเผื่อมันจะโตนะครับ นี่ก็ เป็นบรรยากาศนะครับไอ้ตรงที่ โล่งๆไปนี่ก็อย่างที่ทำคลิปที่แล้วให้ดูเนาะ ก็ เป็นในส่วนที่ผมปลูกถั่วเขียวนะครับ ปลูกถั่วเขียวก็เก็บเกี่ยวถั่วเขียวไปนะครับ เก็บเกี่ยวถั่วเขียวไปเรียบร้อยมันก็จะโล่งๆอย่างเงี้ยครับ เดี๋ยวก็ต้องหาต้นไม้ต้นอะไรมาลงนะครับแล้วก็ต้องวางระบบน้ำ เพราะว่าถ้าต้นไม้มาลงแต่ไม่วางระบบน้ำนี่ รับรองได้ว่าต้นไม้ไม่รอดแน่ ปีหน้านี่แล้งแน่ๆครับแล้งแน่นอนเพราะว่า ขนาดตอนนี้นี่เดือนพฤศจิกาเนาะวันนี้วันที่19 พฤศจิกายนเนาะ ยังแล้งแล้วก็ยังร้อนขนาดนี้ ดูท้องฟ้าครับ ดูท้องฟ้าครับ โล่ง นะครับ เมฆไม่มีมาบดบังเลยนะครับ ร้อนนะครับร้อนจริงๆ สำหรับใครที่ปลูกต้นไม้ในช่วงแดดประมาณขนาดนี้ก็ต้องหาอะไรพรางแสงให้ต้นไม้ด้วยนะครับ เพราะงั้นไม่รอดนะครับไม่รอดแน่นอน อันนี้ก็เป็นแก้วขมิ้นอีกต้นนะครับที่ต้นค่อนข้างจะ โตกว่าต้นอื่นๆค่อนข้างจะเยอะนิดนึงนะครับ อย่างที่เห็นนะครับจริงๆมันได้ใบใหม่ได้ยอดใหม่หลายรอบแล้วนะครับแต่ว่า ก็อย่างที่เล่าให้ฟังตั้งแต่ต้นเนาะ มันมีตัวอะไรไม่รู้นะครับมามันไม่กินนะครับมันมาตัดใบ มันมาตัดยอดมะม่วงผมเล่นนะครับ ตัดไว้ไม่กินนะครับใบมะม่วงนี่ร่วง ใต้ต้นนี่เป็นกองเลยนะครับถ้ากินจะไม่ว่ากันสักคำเลยครับอันนี้มาตัดใบผม ก็ยังไม่รู้ตัวอะไรครับหาตัวมันยังไม่เจอนะครับผม ไม้หลัก ชนิดสุดท้ายนะครับที่จะเล่าให้ฟังในวันนี้ก็จะเป็นอะโวคาโดนะครับ ที่เห็นเศษดินที่อยู่บนใบนี่เป็นปุ๋ยขี้ไส้เดือนนะครับมันไม่ใช่ดินนะครับผมเพิ่งมาใส่เมื่อกี้นี่เองครับยังไม่ได้รดน้ำเลยนะครับ ก็การเจริญเติบโตก็พอใช้ได้เนาะก็เป็นพืช เชิงทดลองของผมอีกอย่างนะครับว่าผมก็ไม่เคยปลูกมาก่อนนะอะโวคาโด ครั้งนี้ก็เป็นครั้งแรกที่ปลูกนะครับ ก็คอยดูกันต่อไปนะครับว่ามันจะเป็นยังไงนะครับโอเคนะครับไม้หลักจบแล้วเดี๋ยวเราไปดูไม้รองไม้ล้มลุกกันบ้าง เพราะว่ากว่า ไม้หลักของเราจะ ให้ผลผลิตก็อีก3ปี5ปีเนาะ ฉะนั้นในระหว่างนี้ก็ต้องมีพืชส่วนอื่นที่มาสร้างรายได้ให้กับสวนนะครับ ตัวแรกที่เราจะไปดูกันก็จะเป็นกล้วยหอมทองเนาะเดี๋ยวเราไปดูกันเลยว่ามันเป็นกันบ้างนะครับ พืชรองนะครับหรือว่าพืชล้มลุกที่ผมปลูกไว้ในสวนนะครับ อีกอย่างก็คือกล้วยหอมทองนะครับ ได้พันธุ์มาจากสวนแม่ละออที่ท่ายางนะครับ การเจริญเติบโตก็ถือได้ว่าโอเคเลยนะครับ แต่มันอาจจะไม่โตเร็วเหมือนคนอื่นปลูกนะครับ เพราะว่าผมไม่ได้ใส่ปุ๋ยเลยนะครับ ผมไม่ได้ใส่ปุ๋ยเลยแต่ว่าต้องขอบอกนะครับว่า กล้วยหอมทองเนี่ยถ้าจะให้โตนะครับ ยังไงก็ต้องใส่ปุ๋ยนะครับ ยังไงก็ต้องใส่ปุ๋ย ซึ่งปุ๋ยที่ใช้ก็น่าจะเป็นปุ๋ยเคมีเนาะก็อย่างที่บอกว่าของผมเป็น สวนผสมผสานนะครับไม่ใช่สวนเกษตรอินทรีย์เนาะ เพียงแค่ว่าผมไม่ใช้ยาฆ่าหญ้าไม่ใช้ยาฆ่าแมลงแค่นั้นเองแต่ว่า ปุ๋ยเคมีนี่ผมยังคงจะใส่อยู่นะครับ สำหรับกล้วยนะครับ2แถวแรกเนาะมันจะเป็นการทดลองเนาะเพราะว่าเมื่อก่อนผมเคยปลูกมาแล้ว ก็ผมจะใช้เป็น ปุ๋ยสูตร 21 74 นะครับของไม้ผล เพราะว่าผมเคยลองใช้แล้วมันค่อนข้างจะ โตดีมากนะครับกล้วยค่อนข้างจะโตดีมากแต่ตอนนี้ยังไม่ได้ใส่นะครับ ซึ่งตอนแรกที่ไม่ใส่เพราะว่ากลัวว่ากล้วยมันยังจะไม่ติดดีเนาะแต่ว่าถ้ามันออกใบขนาดนี้นี่ มันก็ถือได้ว่าติดดีแล้วนะครับถ้าเดี๋ยวยังไงก็คงต้องเอาปุ๋ยมาใส่เนาะแถว1แถว2นี่เป็น 21 74 นะครับ ส่วนแถว3เนี่ยครับแถว3จะทดลองสูตรปุ๋ยจะเป็น 16 16 16 ก็คือเป็นสูตรเสมอนะครับ เป็นสูตรเสมอ ก็การเจริญเติบโตก็ถือว่า ดีพอใช้ได้เลยนะครับดีพอใช้ได้เลยสำหรับกล้วยหอมทองของผมนะครับ ก็ถือได้ว่าดีพอใช้ได้เลยก็ คิดว่า ผมน่าจะได้ผลผลิตประมาณ ต้นปีหน้าเนาะ ไม่กุมภาก็มีนาก็น่าจะ ได้ผลมันมาบริโภคแล้วก็ถ้าเหลือก็จะเอาไปจัดจำหน่ายให้พี่น้องที่ทำงานของผมเนาะ โอเคเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับว่า ตอนนี้มันก็เริ่มแตกหน่อละอีกเรื่องที่ เคยบอกพี่น้องไปหลายครั้งแล้วนะครับว่าเวลาซื้อพันธุ์ต้นไม้อะไรพวกนี้มาเนี่ยอย่างพวกที่ ซื้อมาเสร็จแล้วมันแตกหน่อแตกกอได้เราไม่ควรจะซื้อมาเยอะเนาะ เราไม่ควรจะซื้อมาเยอะ ซื้อมาแค่ 20-30 ก็พอเพราะเดี๋ยวมันก็แตกหน่อนะครับพอแตกหน่อก็ เราก็มาขุดไปขยายนะครับ ขุดไปขยายได้อย่างนี้ครับผมได้หน่อแล้วเนาะแต่ว่า เดี๋ยวรอให้หน่อมันใหญ่กว่านี้อีกนิดนึงนะครับเดี๋ยวจะได้ไปลงปลูกเพิ่มนะครับ ปลูกไปนะครับ เหมือนกับต้นนี้ที่ แยกหน่อเขามาปลูกนะครับ พวกไม้ล้มลุกนี่ถ้าในความคิดของผมนะครับก็ ปลูกอย่าไปปลูกพร้อมเดียวกันหมดนะครับถ้าปลูกพร้อมเดียวกันหมดมันจะเป็น เกษตรอุตสาหกรรมนะครับผลผลิตมันออกทีมันจะออกเยอะ ออกเยอะก็จะมีปัญหาในเรื่องการ หาที่ขาย นะครับ มีปัญหาในเรื่องของการตลาดถ้าพี่น้องการตลาดไม่ดีพอแล้วไม่มีคนรับซื้อเนี่ย เราก็ขายยากขายไม่ออกนะครับ แต่บางครั้งก็ไม่พอขายนะครับ ก็ให้ปลูกละลันกันไปให้มันมีผล หมุนเวียนสลับเปลี่ยนนะครับให้มันออกผลได้ทั้งปีให้มันเฉลี่ยเฉลี่ยกันไปเนาะ สมมติว่ามันออกทีเดียว100ต้นนะครับเนี่ยแหละครับเป็นปัญหาละ ว่าจะไปขายที่ไหนแต่ถ้ามันออกที10ต้นอย่างเงี้ย10ต้นต้นละ5หวีเงี้ยผมว่าพี่น้องไปขายทันอยู่เนาะ ถ้าขายไม่ทันมันก็สุกไปนะต้องทิ้งไปนะครับ ผลผลิตพวกนี้มันมีอายุเนาะมีอายุการ เก็บรักษาค่อนข้างจะสั้นนะครับ ต้องรีบเก็บต้องรีบขายนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าใครจะปลูกเยอะๆก็ขอให้วางแผนการตลาดดีๆนะครับ ไม่ได้ห้ามนะครับแต่ว่า อยากให้ลงทุนน้อยๆนะครับ ลงทุนน้อยๆได้กำไรเยอะๆนะครับลงทุนเยอะๆมันจะได้กำไรน้อยนะครับ ไม้ล้มลุกของผมอีกอย่างก็เป็นมะละกอนะครับ ที่ปีนี้ปลูก ลงยังไม่เยอะนะครับ เพราะว่าตอนนี้ก็เพาะฮอลแลนด์ไปแล้วแต่ยังไม่ได้ลง กะว่าถ้า ได้กล้วยมานะครับได้หน่อกล้วยมานะครับ เราจะขยายหน่อกล้วยในบริเวณนี้ครับ ไปอีก2แถวหรือ3แถวแล้วเราค่อยเอาฮอลแลนด์ลงนะครับตอนนี้ที่ลงไว้นี่เป็นแขกดำนะครับ เป็นแขกดำ ปุ๋ยที่ใช้สำหรับ มะละกอนะครับของผมนะครับ ผมจะใช้เป็นสูตรเสมอนะครับเป็น16 16 16นะครับแล้วก็มันมีอยู่ช่วงนึงผมเอาต้นมะละกอไปปลูกไว้ใกล้ๆกับ แปลงกล้วยหอมแปลงเก่านะครับแล้วทีนี้ก็ไปใส่ปุ๋ยก็เห็นว่าปุ๋ยมันเหลือเนาะ ก็เลยเอา21 74ไปใส่ต้นมะละกอ ก็ปรากฏว่า มะละกอมันกลายเป็นต้นมะพร้าวเลยนะครับ ต้องสอยกินนะครับอย่างแขกดำต้นนี้ครับอันนี้ก็โดน21 74ไปบ้างครับแต่โดนไม่เยอะ แต่ต้นที่โดนเยอะๆนี่สูงชะลูดเลยนะครับสูงกว่าต้นนี้เยอะเลยนะครับ สูงเกือบเท่าต้นมะพร้าวเลยนะครับ อันนี้ผมไม่ได้พูดเล่นนะครับผมพูดจริงๆนะครับ เพราะทดลองจริงนะครับกับแปลงจริงนะครับ ซึ่งปีนี้ที่ผมปลูกก็จะใส่เป็น16 16 16ทุกต้นนะครับ ยกเว้นต้นสุดท้าย ผมจะลองให้ท่านดูนะครับว่าเนี่ยครับต้นนี้ครับ ต้นนี้จะใช้เป็น21 74เนาะ จะใช้เป็น21 74ใส่เข้าไปแล้วท่านจะเห็นว่า มันจะต่างจาก ที่เราใช้ปุ๋ยสูตรเสมออย่างไรนะครับเดี๋ยวจะทดลองให้ดูนะครับผม อันนี้กระท้อนปุยฝ้ายนะครับ ได้พันธุ์มาจากจันทบุรีนะครับ พอดีประมาณปี61เนาะได้ไปจันทบุรีก็ ไปอันนี้มาไปได้พันธุ์มานะครับ ก็เอามาปลูกนะครับ2ต้นนะครับ ถ้าจำไม่ผิด ได้มากิ่งละ350 บาทมั้งครับ ราคาก็ถือได้ว่าแรงพอสมควรนะครับปลูกไว้2ต้นนะครับรอดต้นเดียวนะครับ อีกต้นนึงไม่รอดครับมันผ่าน หน้าแล้งที่ผ่านมานี่ไม่ได้มันร้อนเกินนะครับ นี่ก็เป็นต้นมะม่วงอีกต้นนะครับ จำไม่ผิดต้นนี้น่าจะมหาชนกนะครับ ก็อยู่ค่อนข้างจะอยู่ไกลจากแปลงที่เราปลูกปกตินะครับ ก็รดน้ำก็ไม่ค่อยได้มาลดสม่ำเสมอนะครับ จริงๆเขาแตกใบอ่อนหลายชุดแล้วนะครับ ก็ อย่างที่บอกว่ามีสัตว์ประหลาดมา ตัดใบยอดมะม่วงผมเล่นนะครับ หาตัวยังไม่เจอนะครับ ต้นนี้ผมก็ใช้เป็น แกลลอนน้ำหยด นะครับ วางไว้ช่วยเนาะเพราะว่าต้นนี้มันอยู่ไกลจากชาวบ้านเนาะก็ไม่ค่อยได้มารดน้ำสม่ำเสมอก็เลยต้องใช้แกลลอนน้ำหยดช่วยนะครับ ก็เป็นวิธีนะครับที่จะทำให้ต้นไม้ผ่านภัยแล้งไปได้นะครับ นี่อีกต้นหนึ่งที่ใช้เป็น แกลลอนน้ำหยดมาช่วยนะครับแกลลอนน้ำหยดมาช่วยเพราะว่า อยู่ไกลจาก ต้นไม้ต้นอื่นค่อนข้างจะเยอะนะครับ ก็ โอเคนะครับ ไม่เหี่ยวไม่อะไรนะครับ ไม่เหี่ยวไม่อะไรก็ ถือว่าพอใช้ได้อยู่ ครับผม ส่วนตรงนู้นก็เป็นไม้สักที่เพิ่งปลูกปีแรกนะครับ เดิมทีตรงนู้นเป็นต้นมะม่วงเนาะต้นมะม่วงตายก็เลยลองไม้สักมาลงนะครับ ก็หวังว่ามันจะโตนะครับ อันนี้ไม้สักปีแรกอยู่ครับ ไม่ปีแรกดิกี่เดือนเอง 4-5 เดือนเองเนาะ 4-5 เดือน ส่วนที่ ริมรั้วพวกนู้นก็เป็นต้นสักที่ปลูกเมื่อพฤษภาปีที่แล้วเนาะ ก็มีต้นที่แต่งกิ่ง แล้วก็มีต้นที่ไม่ได้แต่งกิ่งแล้วเดี๋ยวจะทำคลิปเป็นคลิป สรุปให้ดูอีกต่างหากนะครับ
สำหรับคลิปนี้ก็เป็นการเล่าสู่กันฟังนะครับเพื่อนๆ แต่ยังมีในส่วนของผักกินใบกับผักสวนครัวอีกนะครับ เอาไว้ต่อคลิป2กันละกันนะครับ เพราะว่าคลิปนี้ก็ยาวมากแล้วนะครับ ส่วนเรื่องดินฟ้าอากาศเอาไว้ท้ายคลิปหน้ากันแล้วกันนะครับ ชอบกดไลค์ ใช่กดแชร์ ไม่ถูกใจเม้นด่าได้ในคอมเมนต์นะครับ ขอขอบคุณสำหรับทุกๆการรับชมนะครับ ช่วงนี้แดดร้อนมากนะครับ อย่าไปยืนตากแดดเล่นกันนะครับ เดี๋ยวจะไม่สบาย แล้วพบกันใหม่คลิปต่อไป ด้วยรักจากผม หลุยพาลุย สวัสดีครับ
Assemble.